สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับช่องคนสวนคนไร่นะครับเด้อ ครับวันนี้นะครับบ่าวเจตนะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการปลูกฝรั่งนะครับพี่น้อง การปลูกฝรั่งก็ถือว่าเป็นพืชเป็นไม้ผลที่ปลูก ง่ายแล้วก็ ใช้เวลาดูแลบ่โดนก็ได้เก็บกินเก็บขายได้นะครับพี่น้อง ครับสวนนี้เพิ่นมีทั้งขาย ขายผลผลิตนะครับ ขายเป็นผลแล้วก็ขายทั้งกิ่งพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แนะนำตัวพี่น้องฮู้จักนะครับอ้าย
ครับ ครับผมผมอนันต์คำร้อยนะครับอ่าสวนกับอยู่บ้านห้วยแดงนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผม
ครับ จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับผมจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ อยู่นี่เป็นสายพันธุ์หยังก่อนครับอ้ายเนี่ย
อ่าหลักๆนะครับก็ จะเป็นหงเป่าสือกับกิมจูครับผม
ครับ เขาว่าสายพันธุ์นี่มัน
ครับผม
ปลูกแล้วติดดอกติดผลยากมันแม่นอยู่บ่
อ่าแม่นครับ
ครับ
สำหรับหงเป่าสือเนี่ยครับการดูแลรักษาก็จะค่อนข้างที่จะ อ่าละเอียดแน่นะครับละเอียดแน่คือ เอ่อ เหมือนกับ กิมจูเนี่ยครับเขาจะปลูกแบบว่า ง่าย
ครับ
ค่อนข้างจะดูแลง่ายแล้วก็เอ่อสำหรับหงเป่าสือเนี่ย การดูแลเนี่ย เขาต้องให้ ปุ๋ย
ครับ
ให้เอ่อ เหมือนกับพวกธาตุอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแน่ กว่ากิมจูเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ เวลาเขาติดดอกเนี่ยครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะสลัดครับสลัด
ครับ
สลัดลูกนะครับสลัดลูกสลัดดอกนะครับนี่
โอ้ที่ปัญหาที่พี่น้องเขาพ้อกันดูๆก็คือ เป็นดอกมากก็สลัดทิ้งจังซี่
แม่นครับนี่ครับประมาณประมาณใส่นี่ครับนี่ครับประมาณใส่นี่ใส่ใส่อย่างสีนะครับ
ครับ ครับ มันเกิดจากหยังบัด
เอ่อ บางเทื่อนะครับมันก็จะเกิดจากเอ่ออากาศอากาศมันร้อนเนาะ
อากาศ
ก็จะมีผล
ครับ
แล้วก็ธาตุอาหารอาจจะบ่เยอะ
ครับ
บ่เยอะพอนะครับ อยู่สวนนี่จะเน้นเป็นเอ่อขี้งัวนะครับ
อืม ครับ
ขี้งัวแล้วก็เป็นปุ๋ยปุ๋ยหมัก เฮาหมักใส่เองนะครับ แล้วก็จะมีขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ
อืม ครับ
อยากจะแนะนำเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ
ขี้ไก่อัดเม็ดนี่ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ย
ครับผม แม่นล่ะครับเป็นขี้ไก่อัดเม็ด
ครับอืม
ใส่ไปเลยครับใส่ไปรอบๆรอบๆทรงพุ่ม
ครับ
นะครับ
บัดนี้เราใส่ขี้ไก่เกียบได้บ่
ขี้ไก่แกมนี่บ่อยากแนะนำนะครับเพราะว่าเอ่อ
ครับ
ที่ที่เขาขายนะครับร้านค้าหรือว่าฟาร์มที่เขาขายนะครับบางเทื่อ
ครับ
อาจจะ ขี้ไก่มันอาจจะยังหมักบ่บ่ได้นะครับ
อืม
อาจจะยังหมักบ่ได้
ครับ
อาจจะยังมีความร้อนความหยังอยู่
ต้องผ่านกระบวนการหมักนำบ่
ครับผม
อืม
เวลาเวลาเฮาเอ่อได้มาเนี่ยครับ เฮามาใส่เนี่ยครับถ้าเกิดว่าขี้ไก่มันยังมี
ครับ
ยังมีความร้อนอยู่เนี่ยครับ มันสิเฮ็ดให้ ใบนะครับใบใบของต้นต้นบักซีดาเฮาเนี่ยครับเหมือนกับมันเป็นลายๆด่างๆอะครับ
อืม
แล้วก็ผลของมันนำครับมันจะมีนี่มันก็เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายครับ
คือ คือมีอาการแพ้ขี้ไก่
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ครับอืม
ครับผม
ถ้าสิใส่ดีก็ต้องมัก
ก็เลย ครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นขี้ไก่อัดเม็ดครับ
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ
บัดนี้เฮาเฮาปลูกลงดินไปจักเดือนจักมื้อครับมันสามารถที่จะเก็บกินเก็บขายได้
อ่าสำหรับบักซีดาเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าที่สวนเนี่ยครับปลูกจากกิ่งตอนเลยนะครับปลูกจากกิ่งตอนเลยคือว่าอ่าเฮาขยายพันธุ์โดยการตอนนี่ครับมันออกห่างมานี่เฮาตัดแล้วก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ
อืม เอาปลูกได้เลย
ครับผมปลูกได้เลยครับ
บ่ต้องไปช้ำให้เสียเวลา
บ่ต้องไปช้ำให้เสียเวลาครับ
ครับ
เอ่อจากการปลูกเนี่ยตั้งแต่เมื่อปลูกเนี่ยครับใช้ระยะเวลาประมาณถ้าเฮาดูแลดีๆนะครับ
ครับ
ประมาณหกเดือน หกเจ็ดเดือนเนี่ยครับเขาสามารถที่จะปล่อยลูกได้ครับ
หกเจ็ดเดือน
ครับหกเจ็ดเดือนเขาปล่อยลูกประมาณ
โอ้
ต้นหนึ่งก็ก็อย่าเอาหลายครับห้าหกหน่วย
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปจักแปดเดือนหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
ปล่อยได้เลยครับปล่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
บัดนี้เราใส่ปุ๋ยสูตรใดครับอ้ายในการดูแลช่วงแรกๆตั้งแต่
ถ้าช่วงแรกๆเริ่มปลูกเนี่ยครับผมจะใส่เป็นยูเรียครับ
ปลูก ยูเรีย
ยูเรียครับเป็นยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ
ก็ล่อครับเพราะว่าพวกนี้มันจะเฮ็ดให้ระบบรากของเขาออกมาดี
ครับอืม
แล้วก็ยอดอวบ
เราใส่หลายบ่แต่ละต้นบัด
ก็บ่หลายครับบ่หลายประมาณหยิบหยิบหยิบมือนี่นะครับ
อืม
หางซ่อน
หางซ้อนพอแต่งหน้าไป
ล่อ แมนเนี่ยครับล่อพอล่อล่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ จักมื้อครับเราใส่เทื่อหนึ่งบัด
ก็ถ้าอันนี้ก็ประมาณสิบห้ามื้อก็ตกเดือนละสองเทื่อ
ครับ
เนาะวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าประมาณนี้ครับใส่
โอ้มันก็บ่เปลือง
ก็บานี้
หางซ้อน
ครับหลักๆเลยก็สิเป็นขี้งัวครับ
ครับ
ขี้งัว
ขี้วัว
ขี้วัว
ขี้วัวนี่เราต้องหมักบ่
มักมักคือกันครับเฮ็ด
หมักคือกัน
ก็บ่ต้องมักอะเฮ็ดให้มันเก่าครับเอามาตากแดด้ตากหยังหดน้ำมันประมาณ
โอ ครับ
สองสาม เดือนก็ใส่ได้แล้วครับให้มันเก่าแหน่จัก้หน่อยเพราะว่าเราสิบ่ใส่ขี้งัวสด
โอ ครับ ครับอืม
ครับผม เอาเอามาใส่ช่วงแรกๆก็ใส่พอให้มันคุ้มดินเนาะให้มันคุ้มดินถ้าเข้านาแล้งถ้าเข้านาแล้งจังซี่เนาะอากาศมันแห้งแล้งหน้าหนาวหน้าแล้งจังซี่เฮาก็ใส่ฟางครับถ้าถ้าเป็นบักซีดาปลูกใหม่นะครับอยากแนะนำให้เป็นพวกฟางเก่าๆเอามาใส่
ครับ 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 อืมฟางเอามาคลุมไว้เลย
ครับมามาคุ้มดิน
ครับ
แต่ว่าคันใหญ่แบบนี้แล้วที่ที่น้องเชียดเห็นนี่นะครับเนาะเอ่อเป็นหยังคือสามารถที่จะตัดหญ้าแล้วก็คุ้มได้เลย
ครับ
ถ้าต้นใหญ่จังซี่แล้วก็จะบ่ค่อยมีผลปานใด
โอ
เฮาก็ใส่เป็น
้ เศษวัวัชพืชที่เราตัดเนี่ย
เศษ แม่นครับ ตัดตัดแล้วก็ทิ่ม
เอามาคลุมเลย
ครับทิ่มไปแห้งมือสองมือแล้วก็คุ้มได้เลยครับ
ครับ อืมครับเอามาเฮ็ดปุ๋ยต่อได้เลย
ถ้าต้นมันใหญ่แล้ว ครับผมมานี่ยังยังยังที่เห็นนะครับที่ต้นนี้นะครับที่สังเกตเห็น เพลี้ยไฟมันสิลงก่อนเลยครับ
ครับ
เพลี้ยไฟนี่
เราสังเกตจั่งใดว่าว่ามันเป็นเพลี้ยไฟ
สังเกตเบิ่งหน่วยด้วยครับ เบิ่งหน่วยมันครับเพลี้ยไฟ
โอ้ นี่
แล้วก็มีเพลี้ยแป้งครับ
ครับ
นี่หลักๆเขางัน ของมักซิดาเลยนี่คือเพลี้ยแป้งเนี่ยครับเพลี้ยแป้ง
คือมันจะ เพลี้ยแป้งคือปัญหา
ปัญหาแบบหลักๆเลย
ศัตรูศัตรูพืชของเพิ่นเลย
ที่มันเห็นดำๆนี่ก็เป็นเพลี้ยแป้งนี่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันระบาดโดนแล้ว
อืม
มันระบาดโดนแล้วก็มันก็จะออกสีดำ
ครับเรามีวิธีป้องกันจั่งใดครับบัดเพลี้ยแป้ง
หลัก หลักๆเลยนะครับ เอ่อ เพลี้ยแป้งเนี่ยเขาต้องฮู้ว่ามันระบาดจังได
ครับ
หนึ่งน่ะ มดแดงครับ มดแดงทุกทุกทุกชนิดเลยครับ
อืม มดแดง
มดแดงมดดำมดอหย่างโค้งเค้งอหย่างนี้นะครับ
ครับ เอ้า เห็นเพิ่นไต่อยู่นำต้นว่ามันเพิ่นมากินเพลี้ยบ่แม่นติ
<laughs> ครับ เพลี้ยนี่มัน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 เคลื่อนอย่างเนี้ย มันเคลื่อนย้ายตัวเองบ่ได้เด้
โอ้
มันต้องอาศัยมดแดงครับ
ครับ
เป็นพวกมดเนี่ยนะครับคาบไปแน่หรือติดไปน้ำขาน้ำหยังมันแน่เขาก็อย่าให้
ครับ
เอ่อสวนเขาเนี่ยมีมีมด
ครับ
ครับก็
โอ
กำจัด้ มดแน่อันนี้อันนี้เบื้องต้นเนาะก่อนที่เจ้าเว้าแบบว่ามันหนักเนาะ
ครับ
เอ่อถ้ามันบ่หลาย
ครับ
เขาสามารถที่จะ ฉีดน้ำล้างออกได้เลยได้ครับ ถ้าเขาถ้าเขาขยันเนาะ
อืม ครับ
อ่าฉีดน้ำล้างออกถ้ามองใดมันอันนี้ เขาก็มีแปรงแปรงสีฟันขนอ่อนๆมาถูๆออก
ครับ
คือกันกับตอนเขา
โอ้
จะห่อ
ก็คือเขาไต่ขึ้นมาเองบ่ได้ถ้าเราล้างเขาก็ตกลงไปขี้ดินเลย
แม่นแม่นครับแม่น แม่นมันก็มันกลับขึ้นมาบ่ได้เด้
ครับ อืมครับ
แม่น
คือคือเป็นการวิวิธีดูแลที่ปลอดสารเลย
แม่นอันนี้คือแบบว่าเบื้องต้นเนาะถ้ามันบ่หลายเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เอ่อถ้าเฮาสิห่อ ถ้าเฮาสิห่อหน่วยจังซี่ครับ เฮาก็เอาแปรงมาถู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 ออกนี่นี่ถ้าเฮาพอจังซี่ครับ
ครับ
นี่จังซี่เฮาเอาแปรงมาถูแปรงขนอ่อนๆแปรงสีฟันนี่แหละมาถูออกแล้วก็ห่อก็ได้
อืม ครับ ถ้า ถ้ามันระบาดคักๆล่ะครับเฮามีวิธีดูดูแลจัดการจั่งใด
อยู่สวนเนี่ยครับจะใส่อ่าเป็นโปรวาโดครับ
โปวาโด
โปรวาโดยาโปรวาโดนะครับ
ครับ ก็คือมันระบาดอีหลี เอาบ่อยู่อีหลี
แม่นครับถ้าเอาบ่อยู่อีหลีครับก็จะใส่โปรวาโด
ครับเราก็ใช้ ครับ
ครับผมฉีดพ่นประมาณอาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อไป ติดต่อกันสามอาทิตย์ครับ
ครับ
มันจะดีขึ้นครับ
อืม
โปรวาโด ก็
ครับ คือแล้ว
มันเป็นมันบ่ค่อยมีกลิ่นเนาะ
ครับ
โปรวาโดก็คือว่าโอเคอยู่ครับ
อืม
และ
ช่วยได้
ครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับการตัดแต่งกิ่งก็สำคัญครับผม
โอ้ ที่เห็นโล่งๆจั่งซี้
ครับผม
ก็คือกิ่งขึ้นมาแบบ กิ่งแบบใดครับที่เราสิ
อ่า
บ่สมควรเอาไว้
อันนี้อันนี้ตัดแต่งแล้วเนาะสิบ่เห็นเนาะมาเบื้องต้นนี่ครับ
แต่งแล้ว ครับ
อ่าเริ่มแรกเนี่ยครับต้นมันสิสูงเนาะ
ครับ
อันนี้อายุประมาณเกือบจะสามปีแล้วสองปีกว่าๆแล้วต้นมันจะสูงเขาจะไปเฮ็ดงานลำบาก
อืม ครับ
ทำงานทำงานลำบากบ่ว่าจะเป็นการห่อหรือการดูแลรักษาเนาะ
ครับ
เขาก็จะตัดลงมาครับผมสิเอาซ้ำซ้ำที่เขา ยื่นมือถึงเนาะ
อืม
ให้ให้ยื่นมือถึง
ครับ คือสามารถที่จะห่อได้ง่ายเก็บได้ง่าย
ครับผม
ครับ
เขาก็ตัดตัดตัดกิ่งหลักมันแล้วเนาะตัดกิ่งหลักมันแล้วหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าการทำเสาเนาะ
ครับ
ตัดปุ๊บเขาสิแตกยอดเลยครับบาดนี้แตกยอดเป็นพุ่มออกมาเนาะเขาสิมาเลือก
ครับ
ถ้า เลือกยอดก่อน ยอดที่มันอวบมันหยังนี่
ครับ
มัน เขาก็จะเก็บไว้
อืม
นับขึ้นมาประมาณห้าคอถึงเจ็ดคอเขาตัดครับตัดเพื่อที่จะให้เขาออกหน่วย นี่นะครับ แล้วก็กิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับบาดนี้
ครับ
กิ่งกิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ เขาตัดทิ่มเลยครับตัดทิ่มเลย
เอาทิ่มเลย
ครับ ครับกิ่งที่มันซี่เข้าไปใน
ครับ
ในทรงพุ่มเนี่ยเขาตัดได้ครับ
อืม มันเป็นยังไงครับมันบ่เป็นหมากวะ
เขาตัดได้ มันถ้าเป็นมันกะหน่วยกะบ่บ่งาม
โอ้
อ่าเสียเวลาเสียเสียถ้าเขาเอาไว้มันเป็นหน่วย
ครับ ครับ
หน่วยมันบ่งามหน่วยมันน้อยหน่วยมันหยังจังซี่มันก็เสียเวลาเสีย
ครับ อืม
เสียถุงเสียวัสดุเขา
ครับ
ทีนี้เขาก็สิตัดให้มันเป็นโล่งแบบนี้ครับแบบนี้
ครับ ให้โล่งเลย
ให้โล่งให้แสงมันเข้าครับ
ครับ โอ้ ให้แสงมันเข้าสอดเบิดทุกกิ่งเลยครับ
แม่นครับถ้าแสงแดดมันเข้ามันก็ เอ่อป้องกันโรคแมลงไป
ครับ
ได้ในตัวครับ
ที่เห็นเฮ็ดไอ้ข้างขึ้นเทิงๆคือหยังครับไอ้บัด
อ่าช่วงเมื่อกี้นี่นะฝนเนาะ
ครับ
นี่ เอ่อทาบกิ่งครับขยายพันธุ์ครับ
อืม
ขยายพันธุ์ทาบกิ่ง ขายเบิดละครับ
ขายไปแล้ว
<laughs> ขายเบิดละครับชุดนี้
โอ้ ขายดีแฮงเนาะครับเนาะ
ก็เรื่อยๆครับ
ครับ
ครับเรื่อยๆนี่นี่นี่ครับที่เห็น
นอกจากจะขาย ไอ้ผลแล้วเนาะครับเนาะยังมีกิ่งพันธุ์ให้พี่น้องอีก
ครับ
ครับ
แล้วก็ บักซิดานี่มันจะมีหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น มาตรฐานแรกๆนั่นนี่ก็จะเป็นกิมจูเนาะเป็นกิมจูปลูกปลูกเอ่อ
ครับ
ติดตลาดละละ
ครับ
ติดตลาดราคาก็ค่อนข้างที่จะทุกคนเข้าถึงเนาะ
ครับ
ก็ หลังๆมานี่ ก็จะมาเป็นหงเป่าสือเนาะ
ครับ
หงเป่าสือเดี๋ยวนี้มาอีกแล้วเป็นแดงอโยธยาครับ
ครับโอ้
แดงอโยธยา
มาใหม่เรื่อย
มาไม่เรื่อยๆครับ
วันนี้ครับไอ้หงเป่าสือนี่มันมีความพิเศษจังไดเอาครับ
หงเป่าสือเนี่ยครับความพิเศษของเขาเนี่ยครับคือรสชาติครับ
โอ
ถ้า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 ถามผมเนาะ
้ ครับ
คือรสชาติของเขาจะจะ
รสชาติ
ผมคิดว่ามันแซ่บกว่า บักซิดาทุกชนิดเลยครับ
อืม มันมีความโดดเด่นด้านรสชาติ
ครับผมมีความโดดเด่นด้านรสชาติถ้าเขาเฮ็ดได้
ครับ การดูแลอาจอาจจะยากแน่ แต่ว่ารสชาติก็ถือว่าตอบโจทย์
แม่นครับ จริงๆจริงๆเลยครับจืริงๆเลยครับ
อ ม ครับ
คือคือคือแซ่บอีหลี
ยากก็กิมจูนี่ หลายบ่
หลายครับหลาย
อืม
หลายหลาย
เขาต้องเพิ่มความพิเศษหม้องใดครับ เข้ามาเพื่อที่จะดูแลสายพันธุ์
อืมช่วงที่เขาเป็นออกดอกเนี่ยครับ เขาต้องฉีดแบบพวกแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนครับ
ค่อนข้างที่จะบ่อยแน่
อืม
นี่ที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่เขาเอิ้นมันสลัดลูกครับ
ครับ
เขาเอิ้นมันสลัดลูกแต่ช่วงนี้ผมผมบ่ทันอันนี้เนาะบ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งเนาะแล้วก็นี่เริ่มแล้วเริ่มเริ่มตัดหญ้าแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าคลุมดินแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ใส่ขี้งัว
ครับ
แล้วก็ใส่สูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ
โอ้สูตรเสมอเลย
ผม ผมใส่ใส่ปุ๋ยสิบหก
ครับ
สิบหกนี่ถามว่าใส่ดูบันไดก็สิบห้า สิบห้ามื้อเทื่อคือกันครับ
คือจังต้นที่เราเห็นจังซี่ประมาณใส่หลายปานใดครับบัด
ก็บ่หลายเลยประมาณนี้ครับอ่าเหมือนกับถ้าต้นมันใหญ่ปานนี้แล้วนี่เขาบ่จำเป็นต้องมาใส่เป็นเป็นต้นเป็นต้นนี่ครับ
ครับ
เขาหว่านเลยครับ
โอ้หว่านไปเลย
หว่านหว่านไปนำทรงพุ่มมันเลยครับ
หว่านที่เฮ็ดซ้ำหลายหว่านไปเลย
หว่านหว่านไปคือจังเขา แม่นครับหว่านไปเลยระบบรากเขานี่ไปทั่วเลยครับนี่
ครับอืม ครับ
เฮาเฮาเฮาสิบ่นี่เหมือนกันเฮาเฮาหดน้ำคือกันครับ
ครับ
เฮาสิบ่ได้มาหดแต่ใส่เหงามันเด้
อืม
เฮาอ่าหดให้ทั่วครับ
ครับ
หดให้ทั่วเพราะว่าระบบรากเข้าไปเบิดแล้ว
ครับ
ครับระบบรากเข้าไปเบิดแล้ว
หญ้านี่ก็ทำการตัดเอา
ครับตัดเอาครับเดี๋ยวนี้จะบ่พรวนดินแล้วเป็นอย่างจะบ่พรวนนี่ครับบักซิดาเขาต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับอ่าเบิ่งนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็นรากของเขาเบิดนะ
ครับ ครับ
รากของเขาเบิดเดี๋ยวเฮาเฮาคลุมดินเฮาใส่อ่าใส่ขี้งัวเนาะขี้งัวหรือขี้หมูก็ได้ครับ
ครับ
อ่าเอามาใส่นี่รากของเขาก็จะเดินขึ้นมามากินบักซิดาเป็นพืชหากินนาดินนะครับ
อืม ครับ
อ่านี่ครับบักซิดาเป็นพืชหากินนาดินเห็นบ่ระบบรากเขาแล้วถ้าเกิดว่าเขากินจนขี้งัวนี่ขี้งัวหรือขี้หมูนี่มันมันเสื่อมไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรากของเขานี่ก็จะเขาเรียกอะไรนี่เอ่อตายเนาะ
ครับ
มันจะเสื่อมไปเองแล้วเขาถ้าเขาใส่ขี้งัวเข้าไปอีกมันก็จะสร้างรากขึ้นมากินอีกคือเอา
อืม อืม ระบบเขาเป็นจั่งซั้น
ครับผม แม่นประมาณนั้นเราไม่ต้องไปพรวนดิน
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปพรวนดินเพราะว่า
ไม่ต้องพรวนดิน
เดี๋ยวระบบรากเขาจะเสียหายครับ
คือเราใส่โพะลงไปเลยบัดนี้เราใส่หลายปานใดครับอ้ายขี้งัวนี่
เสียหาย ถ้าถ้าใส่นี่นะครับต้นหนึ่งเนี่ยผมใส่ประมาณถังสีถังสี
ถังสีหนึ่ง
ถังสีใหญ่ๆนะครับ
ครับ โอ้เขาถือว่าใส่
ใส่ไปเลยใส่ไป
ใส่ไปเลย
ใส่ไปรอบทรงพุ่มเนี่ยครับ
ครับ
ไอ้โคนเนี่ยโคนเนี่ยผมสิเอาใส่เอาเอาเอาเฟืองเอาหญ้าเอาหยังมาใส่มันบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าจะใส่ขี้งัวนี่สิใส่พี่เด้ใส่รอบๆพี่เด้ครับ
อืมใส่รอบนอกพี่
ใส่รอบนอกครับ
ครับบ่ได้ใส่ไปทับ
บ่บ่ได้ไปใส่เงา
ใกล้ๆเงาๆ
ครับ
ครับ
อันที่คุ้มดินนี่คือคุ้มไว้ซื่อๆ
ครับอืม
ครับ บัดยามเฮามาใส่ปุ๋ยเคมีเฮาก็หว่านเลย
ครับ
เพราะว่าระบบรากเข้าไปไปทั่วแล้ว
อืม
เดี๋ยวเฮาหดน้ำมัน มันละลายมันหยังมันก็หากินเองครับ
ครับ
ครับผม
คือการดูแลสูตรนี้ก็สิเฮ็ดให้บักสีดาเฮาบ่ดอกบ่ร่วง
ครับผมมันก็คือใส่ใส่หลายแน่ใส่ใส่บักอันกิมจูนี่ใส่กิมจูซ้ำหนึ่ง
ครับ ครับ
ใส่สมมุติว่าใส่กิมจูโลหนึ่ง
ครับ
ตั้งใส่หงเป่าซื้อสองสามโลพุ่นนี่
โอ้
สำหรับเอ่อขี้งัวเนาะ
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยยูเรียนี่ก็ใส่กิมจูกำหนึ่งก็ใส่หงเป่าสือสองกำจังซี่นะครับ
ครับโอ้เพิ่นสิกินกินหลายเนี่ย
เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นกิมจูแดง
ครับ
กิมจูจะมีใส่สีแดง
อืม
เอามาปลูกไว้เป็นต้นพันธุ์ครับ
กิมจูแดง
ให้มัน คือเขาอยากให้มีอยู่ในสวนเนี่ยให้มีหลากหลายเดี๋ยวนี้อยู่สวนก็จะมีกิมจูใส่ขาวหงเป่าสือหงจ้วนสือ
ครับ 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 ครับ
กิมจูแดง
อืม
เอ่อศรีสะเกษ
ครับ
แล้วก็แดงอโยธยา
ครับ โอ้แต่ละผู้หลายสายพันธุ์แห่งเนาะครับเนาะ
ที่ที่หลักๆที่มี ครับ ก็จะ
แต่ละสายพันธุ์ก็มีความโดดเด่น
ครับ
ออกไปวันนี้ตลาดมันเป็นยังไงครับ ตลาดสำหรับฝรั่ง
สำหรับตลาด
ของเปาซือเนี่ย
ตลาดนะครับสำหรับตลาดบักซิดาหงเป่าซื้อเนี่ยครับผมจะเน้นเป็นเอ่อข้าราชการนะครับ
อืม
และคุณหมอเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะสั่งดีครับ
ครับ คือกลุ่มลูกค้า
ก็จะจะไปจั่งซั่นครับ
ครับ ราคาบันเป็นยังไงครับ
ราคาเดี๋ยวนี้ผมยังขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทอยู่เลยครับ
กิโลละหนึ่งร้อย
ครับ
ครับ
แล้วเขาใส่แบบว่าเอ่อถ้าเขามีนี่เริ่มเริ่มเริ่มจะมี
ครับ
เริ่มจะมีผลผลิตเขาสิใส่แบบถามครับถามถามลูกค้าเข้าไป
อืม
ถามลูกค้าเข้าไปว่านี่บักซิดาอีกมื้อสองมื้อหรือว่า
ครับ
อีกช่วงนั้นช่วงนี้นี่
โพสต์ลงไปเซิร์ฟเซิร์ฟเบิ่งอยู่ใน Facebook นี่บ่ครับอืม
ครับถามเพิ่นจังซี่ครับ เพิ่นก็สิจองไว้หรือว่าสั่งไว้เอามีมื้อใดเอามาเด้อผู้ละโลสองโลจังซี่นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
เฮาก็ทยอยไปเหมือนช่วงบักซิดาเฮาออกหลายบ่ว่าจะเป็นกิมจูหรือว่าหงเปาสือเนี่ย
ครับ
เฮาสิใช้วิธีทยอยเอาไปขายเด้ครับ
ครับ อืม
เอ่อกิมจูนี่มันออกหลายเนี่ยเฮาก็ไปขายมื้อละสิบกิโลครับ
ครับ
สิบกิโลลูกค้าก็แค่สิบคนนึงเด้ครับ
อืม ครับ อืม
เฮาบ่ต้องการหลายแม่นบ่
คือเฮาเฮ็ดเอง ขายเอง
แม่นครับขายเอง
ปลูกได้ต้องขายเป็นนำจึงสิอยู่ได้แม่นบ่
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นครับ
ครับอืม นี่นะครับ
ก็ ที่ผลตอบรับช่วงนี้ก็บ่พอเด้ครับใส่ใส่คำว่าบ่พอ
ครับ
บ่พอบ่พอลูกค้าเพราะว่าที่เขาใส่คำว่านี่เพราะว่าอนาคตเขาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นยังไงเนาะ
ครับ อืมแต่ว่า
<laughs> แต่ตอนนี้คือขายดี
ณตอนนี้ก็คือขายดี
ครับผม
ครับบ่พอ
นี่แปลงนี่เขาเริ่มเริ่มเริ่มที่จะห่อ
ครับ
เริ่มที่จะห่อปีนี้บ่เอาหลายเด้น้องเชษ
อืม
ที่ที่น้องเชษเคยมามาเห็น
ครับ
ปีไก่เนาะ
ครับ
ปีเอาเบิด
อืม
ออกมาเท่าใดเอาเบิด
ครับ
ออกหน่วยมาเท่าใดเอาเบิดออกเห็นบ่นี่ผมว่าปีนี้นี่เด็ดทิมเลยบ่เอาเบิด
บ่ต้องเสียดาย
เอ่อข้อเสียของการเอาเบิดนี่คือหนึ่ง ผลผลิตเฮามันหน่วยน้อย
ครับ
สองง่ามันหักครับ
อืม
กำลังมันบ่ทันสุกเนาะ
ครับ
หน่วยมันใหญ่มาจากหน่วยนี่ง่าหักปั๊บ
อืม
เสียไปเบิดเลยครับนี่สมมติว่าคือจังนี่นี่ถ้าเกิดว่าเฮาเอาสามหน่วยสี่หน่วยนี่
ครับ ครับ
หน่วยมันกำลังเริ่มสิจะแบบว่าใหญ่เนาะ
ครับ
มันพากันหักอะไรบ้านี้
โอ้ คืองาเพิ่นรับน้ำหนักบ่ได้
คือมันหยุดการเจริญเติบโตเลยเด้
ครับอืม
เฮาต้องทิ่มเบิดทั้งสี่หน่วยเลยจังซี่นะครับ
ครับ จากสิได้สี่ต้องถิ่มเบิดสี่
แม่นครับก็เลย
ครับ <chuckles>
เสียเสียทุกอย่างเสียทั้ง
เออ
นี่กระดาษเสียทั้งถุงเสียทั้งเวลา
ครับ
ครับ
อืม
ก็
เอาสมมติว่าต้นซ้ำนี่ซ้ำผมเดียวเห็นนี่เฮาเอาประมาณจักหน่วยดีครับ
เบิดต้นนี่บ่ครับ
ครับ
ถ้ามันได้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหน่วยก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับอืม
เอ่อมันจะไล่รุ่นไปเรื่อยๆเลยครับน้องเชษ
อืม
คือเห็นบ่ภายในนี่มีมีมีใส่ฮอเนาะ
ครับ
แล้วก็มีใส่รุ่นน้อย
อืม
แล้วก็ออกดอกก็มีครับเฮาสิเฮ็ดให้มันมันไปเรื่อยๆสำคัญอยู่ที่การ
ครับ แสดงว่ามันก็ เป็นเบิดปีบ่
ก็ให้เฮ็ดจังซั่นก็ได้ครับ
ครับ อืม
เฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นให้มันมีขายขายตลอดคือ
แสดงว่ารายได้ของเขาจะหมุนเวียนอยู่เบิดปี
แม่นแม่นครับแม่น
อืม ครับ
อย่างอย่างคือเห็นนี่ถ้ามันออกดอกมาปุ๊บเนี่ยเฮาห่อเนาะเฮาสิตัด
ครับ
ตัดเพื่อที่ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่บักซิดานี่แปลกหนึ่งคือตัดปุ๊บแตกยอดปั๊บ
ครับ
ออกดอกโลดเด้
ครับ อืม
ครับ <laughs> ประมาณนี้ถ้าเขาเป็นยอดขึ้นมาจังซี่ยอดมาจังซี่บ่มีหน่วยบ่
ครับ
จะบ่มีหน่วยบ่ค่อยตัดนะ
อืม
นับมาห้าข้อตัดเลย
ตัด ตัดเลย
เออ
บ่ต้องไป
แตกยอดออกมาถ้ามีหน่วยก็ปล่อยห่อถ้าบ่มีหน่วยบ่ไปตัดอีกอย่างนี้นะครับ
อืม เอาจนกว่าสิมีหน่วยครับ
คือกัน แม่นครับ
คือบ่เห็นลูกก็คือตัดอย่างเดียวครับอืม
ครับผม ครับ ก็บ่ต้องห่วงนะครับว่าบักซิดาเนี่ยในอนาคตมันสิมันสิขายบ่ได้ครับ
ครับ
บางคนเขาปลูกเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่อย่างที่เราเห็นเห็นในใน
ครับ
YouTube หรือว่าเห็นในเพจที่เขาแต่ละคนไปเฮ็ดเนาะบ่ตันบ่ตันแน่นอนครับ
ครับ อืม
เฮ็ดไปเถอะครับแล้วก็คืออย่างผมเฮ็ดนี่ก็เป็นเป็นต้นต้นแบบเนาะ
ครับ
ลูกค้าบางคนมาเอาไปสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยกิ่งก็มีเลยครับ
ครับอืม
เอาไปเฮ็ดหลายของผมสองเท่าสามเท่าครับ
ครับ
ก็เฮ็ดไปก่อนครับให้เฮามีผลผลิต
ครับ
เฮาค่อยหาหม่องขาย
ครับ มันนี้กิ่งพันธุ์ช่วงนี้มีสายพันธุ์หยังไงครับแบบ
กิ่งพันธุ์หลักๆอยู่นี่มีกิมจูครับหงเปาสือครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นกิ่งตอนเนาะกิมจูอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบบาท
อืม ครับ
ที่ขายอยู่สวนนี่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นหงเปาสืออยู่ที่แปดสิบบาทครับ
อืม เอาก็บ่แพง ครับ
ก็ถือว่าตามที่เบิ่งๆอยู่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่จะ drop ๆลงมาราคาต่ำกว่านี้ก็มีแล้วล่ะครับ
ครับ อืม ช่วงนี้ผู้ใดอยากปลูกก็ โทรเข้ามาสอบถามได้เนาะครับเนาะ
ครับมามามาถามเมืองก่อนนะครับเพราะว่าบางเทื่อขายไป
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขามาแล้วมัน บ่มีเสียเสียเที่ยวครับ
ครับนี่คือแม่นเบิดบ่ครับยิงตอนทั้งหมดเนาะ
แม่นแม่นครับที่เฮาห่อไว้นี่คือกิ่งตอนครับ
ครับ ครับ
ที่เฮาห่อไว้ที่เฮาคือกิ่งตอนสำหรับหงเป่าสือนี่ นับจากมื้อตอนจนฮอดมื้อออกรากนี่ใช้เวลาดนนี่ครับสามเดือนสี่เดือนนี่ครับ
อืม อู้
ค่อยออกแต่กิมจูนี่ประมาณสี่สิบห้ามื้อหกสิบมื้อก็ออกแล้ว
มัน โอ้มันต่างกันแห้ง
ครับมันต่าง
ราคามันก็เลยต่างกันไปเนี่ย
ครับมันน่าสิอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ครับ อืม
นี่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  ที่เขาเห็นว่าเป็นอย่าง เขาคืออยากให้ตัดแต่งกิ่งเนาะพอห่อปั๊บแม่นบ่ครับนี่เขาตัดนับขึ้นมาสองขอเขาตัด
ครับ อืม
มันแต่งมาให้เขานี่มันออกดอกเลยนะครับ
ครับ
นี่จังซี่ แล้วก็ถ้ามันหลายแบบนี้ นี่เห็นบ่ ช่อนี่มีสี่หน่วย
ครับ
ถ้าเขาเอาเบิด มันจะมีผลหน่วยมันก็น้อย
ครับ
เอาไว้หลายเดี๋ยวก็กิ่งก็หักครับ
อืม
สิบาทนี้ถ้าเขาบ่อยากให้มันหักเขาต้องไปเสียเงินซื้อไม้พงไม้ไผ่ไม้ค้ำอีก
อืม
ต้นทุนเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ
ครับ
บาดนี้แต่ว่าที่บ่ทันเด็ดตอนนี้คือเขาปล่อยก่อน
ครับ
ปล่อยไปให้เขาได้ได้ใส่ห่อเนาะ ได้ใส่ห่อกับใส่เหรียญสิบเนาะ
ครับก็คือหลักๆแรกๆนี่เฮาเฮ็ดให้ดอกเพิ่นหลายที่สุด
แม่นแม่นแม่นครับ
บัดนี้เฮาจังสิมีสิทธิ์เลือกหมากได้
มาเลือกที่ครับบาดนี้เลือกว่า
อืม ครับ
ตอนตอนที่เขาจะมาห่อเขามาเลือก
ครับ
ว่าหน่วยใดมันงามหน่วยใดมันสมบูรณ์ เขาค่อยเด็ดออก
ครับอืม
ถ้าช่วงยังสิเขาปล่อยไปก่อนครับ
ครับคือหลักการง่ายๆนะครับพี่น้องเนี่ย
ครับผมครับผม เดี๋ยวอีกอนาคต มองนี่ก็ว่าสิปลูกอีกขึ้นครับ
ครับขยายลงไปอีก
ขยายไปเรื่อย
ครับ
เล็กๆน้อย
ฝากช่องทางการติดต่อ
ๆครับผม
สำหรับกิ่งพันธุ์นะครับ
ครับผมสำหรับที่สวนนะครับติดต่อได้ก็มีเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า
ครับ
สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้าครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็น Facebook นะครับ ก็อนันต์คำลอยเลยนะครับ
ครับ
อนันต์คำลอย แล้วก็ ถ้าในเพจของเขานะครับมีเพจ YouTube อยู่กับสวนแห่งมณีนะครับ
ครับ
ครับผม
ติดต่อได้สามช่องทางนะครับ
ครับผม
สามารถที่จะทักเข้าไปทางใดทางหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับจะได้รับประโยชน์บ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเชียดกับพี่อนันต์ก็ขอลานะครับเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ